สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ton Bakery นะครับ ซึ่งวันนี้เรามารีวิวของแต่งของเจ้า Exway Atlas ทู ยู ดี นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ของแต่งก็จะมีมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะครับ ของแต่งก็อยู่บน Exway ตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวแรก ชุดบังโคลนนะครับ มาสี่ล้อเลยนะครับ ชุดบังโคลนกันขี้โคลนกระเด็นนะครับ หน้าหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ ฐานยึดนี่ หลังจะเป็นอีกอย่างหน้าจะเป็นอีกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูนะครับ เรามาคุยกันเรื่องราคาก่อน ราคาบังโคลนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ต่อมานะครับกันมอเตอร์นี่นะครับ กันมอเตอร์ตัวนี้ เอาไว้กันกันแบบชนนะครับ แบบแต่ก็มันอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ถ้าบังโคลนเป็นสี่มอเตอร์ก็สำคัญนะครับ เวลาชนจะได้ช่วย ช่วย save มอเตอร์นะครับ ไม่ให้เป็นรอยนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม แล้วมาตัวต่อไป คือกันสายพานนะครับ กันสายพานตัวนี้นี่ Exway นะครับของมันเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามัน มันช่วยหรือมันไม่ช่วยนะครับ ซึ่งกันเม็ดหินกันฝุ่นกัน พวกเชือกฟางอะไรอย่างนี้นะครับ ที่จะเข้าไปพันในสายพานนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทำให้ร้อนและสายพานขาดหรือเปล่านะครับ ตัวต่อไปนะครับนี่มือจับนะครับ ซึ่งเอาไว้ทำอะไรก็นั่นแหละตรงตัวเลยนะครับว่าเอาไว้จับนะครับ เอาไว้ยึดเพื่อที่เวลาเรายกสเก็ตบอร์ดเนี่ยเราไม่ต้องยกทั้งอันเราลากไปก็ได้นะครับ มันไม่เสีย นะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ มือจับนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ในช่วงการประกอบนะครับ อาจจะมี skip ไปบ้างนะครับ จะประกอบแค่ข้างเดียวแล้ว ตัดไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น skip ไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อุปกรณ์ของแต่งนะครับ กล่องเขาก็จะให้มาตามนี้เลยนี่ตามที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ
Okay.
ของแต่งทั้งหมดที่วางอยู่บนนี้จะอยู่ในกล่อง ที่อยู่ด้านหน้านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ เรามาส่วนแรกกันก่อนนะครับบังโคลนนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่กุญแจ ที่เขาแถมมาในตัวของเจ้า Exway นะครับ ที่แถมมาตอนซื้อเลย นี่เป็นตัวทีเรามาไขกันก่อน ชวบไขออกนะครับ เออ ยากนิดนึง นี่พอออกแล้วเราก็จำด้วยนะครับว่าน็อตตัวไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่นี่จะมีตัวนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่จะมีตัวนี้อีกหนึ่งนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับดึงล้อออกได้เลย ค่อยๆโยกทีละหน่อยนะครับนี่เขาจะออกมาโดยง่ายดายนะครับ นี่ ออกมาแล้ว นี่นะครับก็ออกมาแล้วนะครับล้อ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ถ้ามันไม่ออกก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาออกนะครับตัวที่รองแหวนเนี่ยครับก็ใส่ไว้งี้เลยนี่ แล้วเราเอาบังโคลนมานี่บังโคลนนะครับตัวนี้ นี่นี่ ที่ผมบอกว่าหูมันไม่เหมือนกันก็คืออย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ยมันสามารถเสียบเข้าไปได้เลย นี่เห็นไหม แล้วดันให้สุดนะครับแล้วมันจะมีล็อก นะครับหลังจากนั้นนะครับ นี่ตัวนี้นี่กุญแจตัวนี้นี่ ที่เป็นรูปดาวนะครับ เราไขด้านใต้นะครับมันจะมีด้านใต้ให้ไขอยู่ ไขให้แน่นนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับให้ไขด้านใต้เนี่ยซึ่งด้านใต้มันมีอะไรนี่เห็นไหม จะมีตัวนี้ บีบกับตัวฐานอีกทีนะครับบีบกับตัวฐาน แล้วก็ไขเข้าไปให้แน่นนะครับมันถึงจะแน่นนะครับไขเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไขเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันถึงจะแน่นนะครับ หลังจากเราไขตัวล้อได้แน่นแล้วนะครับเราก็มาใส่ล้อกันนะครับผมใส่ล้อนี่ ใส่ล้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยจะมีแหวนรองนะครับอย่าลืมใส่นะครับแหวนรองตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปหลังจากนั้นนี่อย่าลืมแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับที่รองกับลูกปืนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ขันนะครับ หลังจากไขเสร็จก็ลองหมุนดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับ อืมถ้าอย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับเรามาในส่วนของกัน กันมอเตอร์นะครับกันมอเตอร์หลังเนี่ย ตัวนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ มันจะมีรูอยู่เนี่ยนะครับรูนี้นะครับเนี่ย รูพวกนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ให้ตรงรูนะครับอ่าใส่เข้าไปให้ตรงรู ในส่วนของน็อตนี่เขาจะมีแถมมาในชุดของมันนะครับเนี่ยถุงนี้ นี่นะครับก็จะมีน็อต แล้วก็ มีน็อตแล้วก็แหวนรองนะครับผม นี่ตัวนี้ นี่จะมีน็อตแล้วก็แหวนรองตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ หลังจากนั้นนะครับเราปรับได้องศาแล้วเราก็ไขเลยครับ นี่เราก็ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็คดูนะครับว่ามันติดกับมอเตอร์หรือเปล่ามันทำให้มอเตอร์ไม่ไปหรือเปล่านะครับเรามาต่อกันที่บังโคลนนะครับผมบังไม่ใช่บังโคลนสิเอ่อกันสายพานนะครับนี่ตัวกันสายพานนะครับมันแยกชิ้นได้แป๊บนี่มา มาเรามาถอดกัน ก่อนอื่นไขล้อเหมือนเดิม ขันออกนะครับขันออก นี่พอขันออกแล้วนะครับนี่อย่าลืมน็อต ถอดแล้วก็วางไว้ให้ดีแล้วก็ตัวแหวนรองนะครับสำคัญนะครับ นี่วางไว้ให้ดีเลยนะครับ ก็ถอดล้อออกรึบๆจะยากหน่อยนะครับ อืม คือพยายามโยกโยกออกนะครับโยกโยกออก โยกโยกออก มันก็จะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ดันตัวในนะครับ ดันตัวในออกนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับตัวนี้ตัวรองนะครับสำคัญนะครับนี่ มันจะมีลูกปืนอีกนะครับรองไว้อย่างนี้นะครับผม นี่สำคัญถ้าเรากลัวจำไม่ได้เราก็ใส่ไปเงี้ยครับไม่ต้องเอาออกนะครับ นี่ เรามา มาแล้วเรามาถอดตัวนี้กันก่อน นี่เออหายากเว้ย ต้องบอกเลยนะครับว่าของบริษัทนี่ ประกอบมาดีมากแน่นเกิน แต่ก็แน่นดีครับไม่ใช่แน่นเกินแน่นดี เหมือนเขาใส่กาวมาด้วยนะเนี่ย นี่ นี่ นะครับ นี่สภาพเล่นไม่นานนะครับเนี่ยตัวต่อไปนะครับเนี่ยเราถอดตัวนี้ หมุนออกมา หมุนออกมานะครับ อืม ตัวนี้อย่าลืมนะครับนี่ตัวรองต้องเก็บไว้ดี อ่า พอออกมาแล้ว นะครับผม ก็วางไว้ที่ดีๆนะครับวาง นี่แหวนรองตัวนี้ก็สำคัญนะครับต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ถอดก่อนว้าถอดยากนิดนึง นี่นะครับแล้วเราก็แกะมันออกมา หลังจากเราถอดเสร็จนะครับเราก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลย นี่มันจะพอดีล็อกเลยกึ๊บเข้าไปนี่พอดีล็อก หลังจากนั้นนะครับจะมีน็อตของเขานะครับจะมี อย่างนี้นะครับ เบอร์นี่นะครับ ความยาวจะไม่เท่ากันนะครับนี่ จะมียาวมากกับยาวน้อยแล้วก็สั้นนะครับ นี่นะครับ นะครับให้เราเอาน็อตสั้นนะครับ น็อตสั้นมาใส่ตาม รูที่ เขาให้มานะครับ หรือใช้น็อตที่เราถอดมาเมื่อตะกี้นะครับใส่เข้าไปก็ได้ได้เหมือนกันนะครับเราก็ ใส่เข้าไปเลย ตามรูที่เขาไอ้นี่มานะครับ เข้าไปให้แน่น เอาให้แน่นที่สุดนะครับ อ่าหลังจากเราไขน็อตแน่นแล้วนะครับนี่ก็ใส่แหวนเข้าไป ปึ๊บเข้าไป สุดนะครับ หลังจากนั้นมาไขมอเตอร์ ไขมอเตอร์ตัวที่เอาไว้เลื่อนสายพานนะครับไขออก เพื่อให้ใส่สายพานง่ายขึ้นนะครับ จะแน่นหน่อยนะครับไขออกแล้วก็ปรับใหม่นะครับต้องปรับใหม่ให้มันเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ เราเอาใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป เราต้องสอดสายพานให้ดีก่อนนะครับก่อนจะใส่เนี่ย ถ้าสอดสายพานไม่ดีจะเป็นอย่างนี้ ทำงี้เลยนี่ อ่าก็ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาตั้งสายพานกันนะครับผม ก็ ตึงมากก็ไม่ดีหย่อนมากก็ไม่ดีนะครับ เราก็ตั้งไปก่อนนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ ใส่ไปที่ตรงนี้เลยหลังจากเราตั้งมอเตอร์เสร็จแล้วนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ หมุนดูว่า มีอะไรติดไหม นะครับ ถ้าไม่มีอะไรติดเราก็ใส่ตัวนี้เลย ต่อไปนะครับจะเป็นน็อตยาวตัวนี้ น็อตยาวนะครับใส่ไปเลยตรงนี้ มันจะมีรูให้ใส่อยู่นะครับก็ใส่แล้วก็ขันเข้าไป ต่อไปนะครับน็อตขนาดกลางนะครับ น็อตขนาดกลางก็ใส่เข้าไปตรงนี้ น็อตตัวนี้ จะเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับจะเกิดปัญหานิดหน่อยซึ่ง พอไขเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย รูเนี้ยซึ่งมันไม่ตรงกับมอเตอร์นะครับเพราะอะไรเพราะสายพานของเรายังไม่หย่อนพอนะครับก็คือ เราต้องเล่นไปสักพักให้สายพานมันยืดนะครับยืดให้สายพานมันยืดแล้ว เราจะได้ยืดออกมาให้มันตรงรูเพราะว่ารูเนี้ยมันไปยึดกับตัวฐานมอเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้ยึดไม่ได้ ถามว่าแค่นี้มันอยู่ไหมอยู่เพราะว่ามีน็อตสองตัวนี้นะครับ ถ้าเรา เล่นจนยืดแล้วเนี่ยสายพานมันจะยืดออกมาแล้วทำให้ยึดได้อีกนะครับ แต่ถ้าตอนเนี้ยมันยังไม่ได้นะครับก็เลย ต้องยึดแค่สองตัวนี้ไปก่อนนะครับก็ได้ได้อยู่นะครับก็ไม่หลุดนะครับ แน่นเหมือนเดิมนะครับอ่าเราก็มาต่อกันนะครับเราใส่ตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ ใส่เข้าไป ปึ๊บ หลังจากนั้น เราก็ใส่ล้อกันนะครับใส่ล้อ เนี่ยในวงล้อนะครับมันจะมีตลับอีกตลับหนึ่งนะครับถ้า เราใส่ไม่ตรงเนี้ยมันจะไม่เข้านะครับเราก็ ใช้แหย่ๆไปหน่อยนะครับแหย่ให้มันตรงรูนะครับแล้วมันจะเข้านะครับผม หลังจากนั้นเราก็ใส่แหวนนะครับแหวน แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไป เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม พอเราไขแน่นนะครับเราก็ เช็คดูนะครับว่า ล้อหมุนได้ไหม เรามาอันต่อไปนะครับเป็นบังโคลนท้ายนะครับบังโคลนท้าย เราก็ใส่เข้าไปเลย มันจะมีรูน็อตอยู่นะครับรูน็อตอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ สามารถใส่ได้ตรงตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะมี น็อตตัวนี้นี่น็อตที่เขาแถมมานะครับ แถมมา นี่นะครับ พร้อมแหวนรองด้วยนะครับเราก็เอาแหวนรองเข้าไปด้วย นี่ นะครับแล้วก็เอาแหวนรองใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ไขน็อตให้แน่นนะครับไขให้แน่น นี่ พอไขให้แน่น เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นี่เรามาต่อกันที่หูยึดตัวนี้นะครับตัวนี้ ซึ่งเราติดข้างบนนะครับแต่เราต้องมาถอดตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะไขกุญแจตัวนี้ไม่ได้นะครับต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับเราก็ไขออกมาเลย ไขออกมาปึ๊บ แล้วเราก็จำด้วยนะครับไขตัวบูชชิ่งออกมา เราก็ยกบอร์ดนิดนึงแล้วก็ ดึงตัวบูชชิ่งขึ้นมานะครับ อืมดึงขึ้นมาแล้วก็ ปึ๊บเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาไปวางไว้ตรงอื่นก่อน อ่าทีนี้เราก็ไขได้สะดวกแล้วนะครับนี่ ก็ไขตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่บุชชิ่งได้เอ้ยใส่ตัวตัวนี้ได้นะครับนี่ตัวนี้ หูจับนะครับไขออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไขออกมาเรื่อยๆ ถ้าตัวล่างมันหมุนตามนะครับเอาตัวที่เขาแถมมาให้นะครับเอาตัวล่างใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ให้แน่นนะครับใส่ไว้ให้แน่นแล้วก็หมุน หมุนจนกว่ามันจะออกนะครับหมุนไปเรื่อยๆหลังจากเราเอาออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับด้านให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะใส่อย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับ จะได้เท่เราไม่ใส่ข้างหลังนะครับ เราใส่ข้างหน้า เท่หน่อยแล้วเราก็เอาน็อตเนี่ยลงไปเลย ยึดลงไปที่เดิมนะครับ นี่ แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไป ไขน็อตเข้าไปที่เมื่อกี้ไขออกมานะครับ เรามาด้านล่างกันนะครับนี่ เราไขมันเข้าไป ถ้ามันหมุนตามแล้วก็ตัวที่เขาแถมมานะครับเหมือนเดิม แล้วก็ไขเข้าไป จนกว่าจะสุดนะครับผม หลังจากเราไขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแน่นกรึกนะครับต้องไขให้แน่นนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาประกอบ ต่อนะครับผม ตัวนี้มาประกอบใส่ลงไปเลยปุ๊บให้ตรงรูนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาบุชชิ่งนะครับบุชชิ่งใส่ลงไป เอาให้แน่นนะครับ ก็น็อตตามด้วยน็อตนะครับใส่ลงไปแล้วก็ขันนะครับ ขันลงไปตามที่เราไอ้นี่นะครับเรา คิดว่ามัน ฟิลของเรานะครับว่าเราเล่นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไขเสร็จแล้วเราก็ลองโยกดูนะครับว่าเออโอเคไหมอะไรอย่างงี้นะครับ อืมลองโยกดู อืมถ้าสำหรับผมแค่นี้นะครับ นี่นะครับที่จับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดู อินเสิร์ตสวยๆกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในการประกอบก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Exway คันนี้นะครับใครที่สนใจสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับหรือรุ่นอื่นๆรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นโอ้โหมีทุกรุ่นนะครับก็ติดต่อไปได้ที่เพจ P Skate นะครับหรือภูผาสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับเนี่ยบางคนเนี่ยไอ้ร่องๆตรงนี้นะครับมันเอาไว้ใส่ไฟท้ายไฟหน้านะครับไฟท้ายกับไฟหน้าซึ่งเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมารีวิวไฟติดสเก็ตบอร์ดที่โคตรสว่างนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวสเก็ตบอร์ดต่อนะครับหรือถ้าเพื่อนๆสนใจสเก็ตบอร์ดรุ่นไหนที่อยากให้ผมรีวิวลองคอมเมนต์ดูนะครับถ้าผมหามาได้ก็จะหามานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ